สวัสดีค่ะ วันนี้มานวดขานะคะที่เจ้าแม่กวนอิมนะคะ วัดห้วยผักกั้งนะจ๊ะ แล้วก็เขาเลิกนวดแล้วเนาะวันสุดท้ายแล้วเนาะสามวันแล้วเนาะมานวดทุกวันเลยนะคะ ก็เลยเอาขนม ขนมเค้กกล้วยน้ำว้านะคะ มาฝากเขาด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นแม่กวนอิมนะคะ ขึ้นไปเลยค่ะ <laughs> ขึ้นไปดูข้างบนเลย <laughs> ดูข้างบนเลยจ้ะ นี่ดูนะคะ นี่นวดเสร็จแล้วยายนีนวดเสร็จแล้วนะคะ นอนข้างล่างนะคะเพื่อนๆโอ้ยสุดยอดนะคะ โอ้ยยายนีลงบันไดแล้วที่เนี่ยยายนีสิลงบันไดแล้วบ่ขึ้นรถแล้วเปลี่ยนบรรยากาศ ลงบันไดแล้วที่เนี่ย ลงไหวบ่ละบันไดเนี่ยปวดขาเนี่ยก็จะปวดขานะบ่โหลงดอกบันไดนะ <laughs> ขึ้นรถดีกว่า ลงบันไดไม่ไหวปวด ปวดแข้งปวดขาไม่ไหวหรอก นะคนบ่ค่อยลงกันหรอกเพื่อนๆเขาบ่ค่อยลงกันดอกเด้เนี่ยอืม ปวดแข้งปวดขาไม่ใครลงดอก ว่าน้ำน้ำ อืมเขาก็ล่างนี่ เห็นไหม บทสวดพร พระแม่กวนอิมโพธิสัยโพธิสัตว์นะ พระโพธิสัตว์กวนอิม บางพบ พบโชคนะ เห็นบ่ นะสวยงามบ่โอ้ยเอเต้นะนี่นี่ขึ้นไปครั้งหนึ่งแล้วนั่งขึ้นลิฟต์ไปเสียเงินอยู่ ลิฟต์ยี่สิบบาทมั้ง ครั้งหนึ่งยี่สิบบาท โอ้ยฮ้อนเดี๋ยว ฮ้อนนะ นั่งรถนั่งรถ ดีใจมื้อนี้เอาขนมมาฝากเขาคนขับรถคนละ คนละสองก้อนสองคันนะคะ แล้วก็หมอนวดสามคนนะคะเอ้ยขัดขนาดเนาะ แล้วก็หัวหน้า ที่ดูแลบริการอยู่ตรงข้างล่างนี่เจ้าแม่กวนอิมนะคะ คนละสองก้อนสามก้อน <laughs> ดีคือกันเนาะมานั่งรถได้เทเฮาเนาะ นั่งไม่ไหวเดี๋ยวมันร้อน เดี๋ยวกันเอาตรงนี้ดีกว่า นั่งนั่งใกล้ๆคนขับนี่แหละ ไม่มีใครมาดอก เพิ่นนั่นเนาะ พุ่นน่ะสูงลิบเลยอืม ให้ขนมเพิ่นปุ๊บเพิ่นกะย้อนให้ลูกเพิ่นปั๊บโอ้ดีแท้ๆเนาะ คนเฮาเนาะ บรรยากาศนะคะเพื่อนๆเอ้ย ยังบ่มีใครมาเลยมียายนี่อยู่ผู้เดียว <laughs> ร้อนเนาะวันเนี้ยเนาะ ขี่ทั้งวันเลยเวียนหัวไหมเนี่ย
ชิดแล้วครับ
เอาชินนะ <laughs> ขี่ขึ้นขี่ลง
แล้ว
ขี่ขึ้นขี่ลงขี่ขึ้นขี่ลงโอ้ เพลินเลย ชินเลย อย่างนี้เราเราได้มาอยู่ที่นี่ไหมเนี่ยพี่
อะไรครับ
ได้มาพักที่นี่ไหม
ครับพักอยู่เนี่ยครับ
โอ้ดีเนาะสบายเลย
เนี่ยพักอยู่เนี่ยปีมา
แล้วลูกเต้าก็ได้เรียนฟรีที่เนี่ย โอ้โหโชคดีจังวะ สุดยอดเลยอ่ะ มีบุญนะเนี่ย สุดยอด
วัดเลย
เอออย่างนี้เราเราขับเขาก็ให้เราต่างหากวะดิ
ครับ
เออเหมือนทำงานไปในตัวเนาะ เออแต่พักฟรีวะดิ
ได้บุญด้วยนะ
เออ
ได้บุญด้วย
เออแต่พักฟรีใช่ไหม
ครับ
โอ้สบายเนาะโชคดีจังเลย
ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ได้ออก
เออลูก
กินกินก็กินอยู่นี่แหละครับ
อ่า ลูกเต้าก็เนี่ยเนาะได้เรียนด้วยเนาะโอ้โหโชคดีมากๆเลย แต่เขาคงจำกัดรับมั้งเนาะ อืมอากาศดี ลมดีขนาดเลยเนาะเย็นเจี๊ยบลม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยคน <laughs> ไป แอน โอ้รถสามคันแล้วเนี่ยวันนี้สามคัน วันนี้มีรถต้องสามคันด้วยเนี่ยแอนแอน อ่า หาอะไรกินสักหน่อยก่อนดิ
ช่วยชูชีวิต ได้เกิด
เห็นไหม นี่วัดห้วยปลากั้งนะคะนี่เห็นบ่ อืม เห็นบ่จ้ามีบรรยากาศเด้อ โอ้โหแดดมันจัดมากนะเนี่ย แดดจัดแดดจัด <laughs> แดดมันจัด ชมบรรยากาศนะคะ แดดมันจัด เออแดดบ่มีละโอเค อ่าช่วงนี้มาเที่ยววัดจังได้ตั้งสามวันนะคะเนี่ย ธรรมดาด้วยเนี่ย สวยงามบ่สวยเนาะ มันทำสวยงามวัดก็ให้ประกังเนาะ หนึ่งเดี๋ยวนี้ขึ้นไปถึงยอดแล้วนะ เดี๋ยวนี้ขึ้นบ่ไหวแล้ว บ่ขึ้นบ่ขึ้น บางคนก็มาจากต่างจังหวัดเนาะ กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งเห็นบ่ นี่จะมาหาของกิน พุ่นน่ะ รถเพิ่นน่ะเห็นบ่ รถนำโชคพุ่นน่ะ ยอดได้รถอ่ะ พบโชคอ่ะ รถกับพบโชคธรรมะเจ นี่ คนคน คนพม่าคนลาวได้นี่ มาช่วยมาอยู่นี่ฟรีได้น่ะ อืม มันก็มีอย่างกินเด้ มันไปเหยียบของเขาได้นี่ โอ้เขาจะปูไม้หมดเลย โอ้เขาเสริมไม้หมดเลย มีก๋วยเตี๋ยวปะเนาะ ก๋วยเตี๋ยวมีปะเนาะมีแต่นี่ละมั้งเนี่ย โอ้น้ำเงี้ยวอีกแล้ว มันได้มีก๋วยเตี๋ยวปะ เฮ้ยมีอยู่ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวนี้กินก๋วยเตี๋ยว นี่ต้มจืด นี่โอ้ผักนี่ มีก๋วยเตี๋ยวปะ มีก๋วยเตี๋ยวบ่โอ้ บอกก๋วยเตี๋ยวจักจานดู เออก๋วยเตี๋ยวจักจานเนี้ย จ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวละขอบขอบคุณค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวเฮา เฮาชอบผักเฮาชอบผักใส่ผักอีกหน่อย ดีเนาะ อืม เดี๋ยวชิมก่อนว่า พอดีเลยแซ่บ <laughs> พอดีแซ่บแล้ว จ้ะขอบคุณค่ะ นั่งตรงนี้ก็ได้เพิ่นว่า นี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเฮาใจนี่ กินน้ำก่อนหิวน้ำวะ หิวน้ำหิวน้ำ หิวน้ำหิวน้ำกินน้ำก่อนหิวน้ำจ้า อืม บริการดีขนาดได้บ่ กินก๋วยเตี๋ยวสักจานดู มากินก๋วยเตี๋ยวกันเด้อโอเคนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวนะคะเนี่ยแซ่บๆกันเด้อ โอ้ยอย่าบอกใครกันเด้อเนี่ย นี่นะก๋วยเตี๋ยวอืม ฟรีเด้ออยากทำบุญก็ทำเด้อที่วัดห้วยปลากั้งนะถ้าอยากทำบุญก็ทำเด้ออยากมากินฟรีก็บ่เป็นหยังเด้อเออ นะเฮาก็ใส่ยี่สิบบาทแล้วแต่เฮา สิบบาทแล้วแต่อืมให้หลายให้มากก็แล้วแต่ โอเคเด้อจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวกัน